สวัสดีครับผมพบกับผมคือเก่าครับโอโลโนลูกอีสานครับมื้อนี้มาดำนาครับเป็นมื้อที่สามครับมื้อนี้ จังใดก็ติดตามกันได้อครับเข้ามาเบิ่งแล้วก็ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจครับโอโลโนลูกอีสานครับ มื้อนี้มาดำนาเป็นมื้อที่สามครับก็ มีเมนูมากินครับมื้อนี้ก่อนดำนาครับแต่ว่าผู้เฒ่าเขาเจ้าดำแล้วครับจ้างคนมาดำสองคนครับมื้อนี้ครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่งภาพบรรยากาศครับครับ นี่แหละครับผม ก็อาจจะอยู่ไกลจักหน่อยเนาะครับเนาะ นี่เดี๋ยวผมซูมให้เบิ่งครับ โอ้ย ผมว่าเนี่ยเป็นมือที่สองครับมื้อนี้มือที่สามครับนี่ ไกลแหน่จักหน่อยครับ สำหรับผมนี่นั่งอยู่เถียงนาครับ กำลังสิกินข้าวครับ กินข้าวล้นหมู่ครับผม นี่ครับก็จ้างมาสองคนเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมหาแนวกินก่อนครับกินข้าวรุ่นหมู่ครับหิวข้าวแล้วครับตอนนี้ครับ มาครับติดตามกันเลยครับว่าสิมีเมนูอิหยังกินครับเดี๋ยวผมสอกหานำหมู่นี่แหละครับ มา เดี๋ยวสอกหาเมนูกันครับอ้าวเจอแล้วครับ นี่หมูปิ้งครับ อ่า อันนี้อะไร แหม่ อันนี้มีลาบปลาตองครับ โอ้ย โอ้ในหม้อก็มีครับนี่ อันนี้ โอ้ทอดปลาครับ นี่แหละครับโอ้สุดยอดครับ นี่ กินบ่เบิดดอกครับนี่ หมูปิ้งก็จักไม้หนึ่งครับ นี่ครับ มีทอดปลาครับ อิหยังนี่ทอดดากไก่ครับนี่โอ้ กินบ่เป็นครับทอดดากไก่นี่ เออทอดปลาเป็นตาแซ่บเว้ย อืม โอเคโอเคครับ อืม สงสัยเป็นลาบปลาตองครับ อืม สุดยอดเลย ตักออกมาจักหน่อยครับ นี่ จั่งใดกินบ่เบิดครับผม นี่แหละครับโอ้ยแจ่วบ่มีครับ นี่มีผักครับ นี่บักแข้งขมครับ บักแข้งขมครับ กับยอดผักไทรครับผักไทรน้อยครับมีแต่แนวขมขมครับมากินนำกันครับพี่น้องครับ นี่ นี่แหละสาเหตุที่ผมกินข้าวรุ่นหมู่ครับ เนื่องจากติดภารกิจอยู่ครับก็เลยได้มากินรุ่นหมู่ มีแคบหมูแต่ว่าบ่มีส้มตำครับ ตอนเช้าอยู่ครับนี่ โอ้ยกองข้าวใส่ล่ะ หิวแล้วครับหิวแล้วหิวแล้ว นี่ครับกองข้าวของเราครับ อืม มากินนำกันครับผม พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ กินไปก็ เบิ่งบรรยากาศไปครับพุ่นนะ สุดยอดเลยเกี่ยวข้าวครับ มาครับ กินข้าวนำกันครับผม เบิ่งครับลาบ ลาบปลาตองครับแซ่บบ่ อืม อืม ยกโป้ให้เลยครับ อืม กินกับบักแข้งขมนี่ครับ อืม สุดยอดครับ อืม แซ่บขนาด หมูปิ้งเป็นจั่งใดครับ เบิ่งหมูปิ้งครับ อื้อหือ ข้าวเหนียวครับ สุดยอด บรรยากาศอยู่เถียงนาครับ อืมลาบปลาตองครับ อืม จังผม อืม อืม ทอดปลาครับ จั่งซี้เลย ขอเบิ่งแล้วก็ฝากกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับโอโรโนลูกอีสานนะครับ มากินข้าวนำกันครับ อืม หมูปิ้งครับ อืม สุดยอดครับ อืม เบิ่งแล้วฝากกด Subscribe นำเด้อครับเด้อ มาดำนาครับมื้อนี้เป็นมื้อที่สาม ลาบปลาตองครับ โอ้ย เข้าท่าบักคัก นี่ อืม สีเลยครับ ทอดปลาครับผม สุดยอด เบิ่งเขาเจ้าดำนาไปนำครับเจ้าของมากินข้าวครับ <laughs> ถึงเวลากินแล้วเนาะครับมันหิวครับ อืม ดากไก่ครับกินบ่เป็นครับบ่มักกินพร้อม ว่าสิไปซื้อเนื้อไก่เมื่อคืนนี่ได้ถุงดากไก่มาครับโอ้ ผิดหวังบักคักครับ อืม เพราะว่าดากไก่ที่ผมบ่มักนี่มันคาวไหมครับ อืม เดี๋ยวพอ มาครับนำกันครับ นี่บ่อยากบอกเลยครับ แซ่บครับ อืม สวยตัวครับ ลาบปลาตองครับ อืม อืม ต้องใส่หน่อยครับเนี่ย นี่ครับ แซ่บไหมครับ ขมอำลำ สุดยอด อืม ลาบปลาตองครับ นี่ นี่ครับ มันสีได้ครับ หมูปิ้งเข้าไปครับ โอเคครับ คลิปนี้เอาซ้ำนี้นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม เดี๋ยวผมต้องกินข้าวแล้วก็ลงไปดำนาครับ คลิปนี้เอาซ้ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับโอโรโนลุยสานน้ำครับ คลิปนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม